สวัสดีค่ะพี่น้อง มามามาเบิ่งกันค่ะนี่ล่ะควายป่าเฮาบ่ได้เห็นแต่ในทีวีในโทรทัศน์เนาะจ้ะเนาะ นี่มาเบิ่งตัวจริงค่ะย่าจ๋านี่ล่ะครั้งแรกที่เห็นตัวจริงก็เลยค่ะพี่น้อง เขาสิเป็นขนหลายแล้วก็เขากอม แล้วคันโตใหญ่ก็เขาใหญ่เขาเปกเขาเอิ้นเขาเปกที่บ้านเฮา ตากผ้าก็ได้ตากเสื้อก็ได้จ้าเขามัน เดี๋ยวป้าย่าจ๋าสิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเขาก็อยู่ปนกันกับพวกกวาง พวกกวาง พวกกระโจงมาบ้านเฮาที่เขาเอิ้น พวกม้าลายพวกนี้เขามาอยู่ปนกัน เขามาปล่อยใส่นำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ นี่ จ้ะ มาตามไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องสิมีหยังแหน่ เป็นสถานที่ที่ให้มาส่องกล้องค่ะพี่น้อง นี่โต๊ะพนักงานที่เขานั่งทำงานเนาะ เป็นกล้องส่องทางไกลค่ะพี่น้อง นี่สิส่องไปเห็นสัตว์นี่ คือกล้องพนักงานเขาไว้ให้ส่องเบิ่ง เด็กน้อยมาเที่ยวก็มาเบิ่ง นี่ นี่ค่ะพี่น้อง เขาสิส่อง นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้องเขาก็สิส่องลงไปพุ่น เห็นพวกสัตว์ต่างๆ อยู่ตามบริเวณเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มามุม อาคารส่องกล้องค่ะ ดูน้องสามตัวมาทำมาหากินอ่ะ เดินไปอ่ะ เขาก็เสื่อมกันไปเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่ ไก่ต๊อกแต่ละบ้านเราเรียกไก่ต๊อก อืม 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 น่าฮักค่ะพี่น้อง สมกับมาเที่ยวสวนสัตว์จริงๆ ไก่งวงเพิ่นก็อยู่ร่วมกันได้กับพวกสัตว์ใหญ่เนาะค่ะเนาะได้กับพวกช้างพวกควายพวก ม้าลายนี่ ไก่งวงเพิ่นอยู่กันได้ค่ะ ไก่งวงไก่ต๊อก นี่ค่ะพี่น้อง จ้ะ นี่ มาทางนี้ก็เป็นไก่งวงสีดำค่ะพี่น้อง อืม อืม นี่ค่ะพี่น้อง ไก่งวงสีดำ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็นอน เบิ่งน้องตอก น้องตอกเพิ่นก็กำลังพากันไปค่ะ นี่ค่ะ น้องตอก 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 สวยงามค่ะพี่น้อง บ่เคยเห็นเห็นแต่ในทีวีเห็นแต่ในโทรทัศน์ล่ะจ้ะ มามาลายสวยค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าผู้ใดเขาเฮ็ดลายแล้วเฮ็ดลายให้เขาเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามอีหลี ค่ะ อืม อืม สถานที่ที่เพิ่นดูแลค่ะพี่น้อง อืม พู้นน่ะเพิ่นผู้เมือง นอนเล่นดินเซย นี่ก็ต่อมาก็เป็นผู้เพิ่นผู้งวงสีดำค่ะพี่น้อง นี่จ้ะสีดำ Hej älskling.
Hej
อ่า อ่า
Yes.
ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> อ่า อ่า นี่เป็นสถานที่กินไอศกรีมไอศกรีมอาหารกลางวันค่ะพี่น้อง เขาเจ้าต้องการเขาเจ้าก็ขึ้นไปเนาะ มาแล้วจ้าเจอพี่น้องแล้วเพิ่นน่ะโซ่โชว์ เพิ่นน่ะเพิ่นโชว์เพิ่นเฮ็ดอิหยังบ่ล่ะเพิ่น เพิ่นน่ะค่ะพี่น้อง มีสองค่ะ พู้นน่ะ พ่อพญานั่งขาไขว่ห้างเซยล่ะค่ะพี่น้อง ฮะ เอา อ่า อ่า ฮะ ฮะ ดมแอตาพินน่ะ <laughs> อ่า อ่า อ่าเพิ่นน่ะพี่น้อง นี่ ค่ะ มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะเนาะ อืม ค่ะ เพิ่นแม่กับลูกเบิ่งลูกแหน่เป็นตาฮักบ่พี่น้อง เอ้ทิตาฮะชมโกโอ๊ยทิตาอันนั้นขึ้นเด้อฮะ อาฮะ จ้ะพุ่นเพิ่นหนึ่งก็นั่งอยู่ข้างบนค่ะพี่น้องนั่งอยู่เทิงไม้ จ้ะเพิ่นหนึ่งก็นั่งอยู่เทิงไม้ค่ะพี่น้อง จ้ะนะ นี่ค่ะพี่น้อง ค่ะค่ะ แล้วเบิ่ง ตัวน้อยๆฮะ พุ่นน่ะ อะเอาโก โกเลยค่ะ
Mm.
อ่าโกอะ อ่าพุ่นแม่เพิ่นก็นั่งหันหลังใส่อายอ้าวไปหาแม่แล้ว
Mm. Låter mamma.
อ่าโกเทมมามา ค่ะเพิ่นสิกินนมแม่เพิ่น
Mm.
ก็บ่แตกต่างกันกับกับคนล่ะจ้าชาติที่แล้วเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นก็มีคือกันกับคนเนาะ อืม จ้ะพี่น้อง เอ้า อ่าอ่านั่น อ่านั่น อ่านั่นลูกเพิ่นก็เข้ามาหา มาอีกหม้องหนึ่งความซนของเขาเนาะค่ะเนาะพี่น้องพู้นน่ะ เขาโชว์เขาเฮ็ดให้เบิ่งพู้นน่ะ พู้นน่ะ ความซนความดื้อนี่ล่ะเพิ่นว่าคือดื้อคือมึนคือลิงแท้เพิ่นว่าเนาะ อ่า อืม นี่คือความดื้อของเขาค่ะนี่รุ่นนี้รุ่นใหญ่ๆเขาบ่ดื้อนี่รุ่นนี้มันดื้อค่ะนี่ ดื้อซนเป็นตาหน่ายเขาเจ้าถึงมีของเล่นให้เล่นพร้อม นี่ มีของเล่นมีถังลอดแล้วก็มีถังแล้วก็มีอูเปพร้อมค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ความซนของเขา นี่ นี่ล่ะคือคือคือความซนของเขาค่ะพี่น้อง จ้ะ เดี๋ยวเพิ่นว่าโอ้จะมันดื้อมันมึนคือลิงเนาะเพิ่น เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เพิ่นน่ะ เห็นเฮาถ่ายรูปปานให้ว่าเพิ่นรู้จักความเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิพากันมาเล่นของเพิ่น อืมอืม อืม ค่ะพี่น้อง ความดื้อความซน วะ
Vill ni följa med? Är det här orangutang? Är det här
Titta, lejon. Lejon. Ja.
Och jag går dit och blir lite bättre. Kolla.
Ja, det är annan den. Ja, vi tittar den först. Ja.
Vi går och kollar nere kanske.
Ja.
Verkar lejon där. Och en
Eller så. Vi kan inte gå upp det.
Eller de kanske går in
Mm.
gömma sig.
Vi tittar den lite.
Där står lejon.
Aha. Jag tittar igen.
Um, hur gick det, gumman? Ja, det var fel tror jag. Lever du på ett fel på?
Är det här?
Lejon. Den pekar den.
Aha.
Jag tänker det är lejon där.
Ner är det lejon.
Ja, eller den. Eller den.
Jag tänker ner är det här. Jag tittar den där. Ja, Rajan.
Kolla den så står det lejon här.
Ro. Vad heter den? Ro.
Rovdjurshus, men de, de stänger, stänger alla, alla.
Rovdjurshus. Jag tittar, komma det. Komma först.
Här är lejon.
Var någonstans?
Ja,
Var
ja.
Rajan?
De gömmer sig där. De vingar också.
Eller? Eller har de då?
Det är lejon.
Uh, inte se bara gå, titta lite nu.
Kommer ikke
Björn.
Ja, de har gått ner också det här.
Ja. Ja, det är lejon ligger på va.
อ่า หืม <laughs> โอ้ De stark där mamma pappa komma.
Mm.
ยันปะ komma titta. อ๋ อ
Den ligger på taket.
ฮะ
Den
อ่าเดี๋ยวอืม
ligger där.
อ่า Det är bara till vatten. Till vatten också det.
Ja. Det, det är björn också.
ฮะ
Det är björn, björn, björnar också.
อ่า มาดูเสือก็บ่เห็นเอ่อ มาดูเสือก็บ่เห็นอยู่ข้างบนดอกจ้าพี่น้อง <laughs>